อย่ากลับมาก่อนอ่า อ่ะปรบมือดังๆสิบคะแนนเต็ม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  ก่อนพัก อ่ะดู กระโดด อ่ะกระโดดมาตรงนี้หัวหน้า อ่ะเร็ว ดูดูหัวหน้าเป็นตัวอย่างกระโดดเยอะ อ่ะหัวหน้าเลยปุ๊บ วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย อ่าปรบมือหน่อยวิ่งมานี่เลยแค่หนึ่งเซต อ่ามาพี่พัตเตอร์ อ๋อรอนี่ก่อนนี่ มานั่งนี่มานั่งนี่รอเขาอยู่นี่ นี่พวกสมาธิสั้นนี่อ่ะตกใจใส่ก่อนเลย อ่าไป ดีพ่อแม่มานั่งอยู่ไอ้ใส่หา ต้องพูดอยู่นะครับ ทั้งหมดทำพร้อมกันแข่งกันใครเร็วกว่าคล่องกว่าได้คะแนนเยอะ เอ้ยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยท่าสวย นี่สวยมากเอาไปสิบคะแนนเต็ม สิบคะแนนลบหนึ่งเป็นเฉลี่ยหนึ่งเราไม่กล้าทำที่เราเจ็บหลังแรกนี่ทำสวยเก้าคะแนนสิบคะแนนสิบคะแนนสิบคะแนนต้องหาเพราะว่าน้องจะไม่กล้าทำโอเคไหม